ที่อยากจะดูว่าเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยว่าอย่างไรก็ติดตามได้เช่นเดียวกันค่ะ เรามาพบกับผู้เข้าแข่งขันหมายเลขหนึ่งร้อยสิบหกเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ปะการังเป็นชื่อสัตว์ทะเล ไม่มีกระดูกสันหลัง จำพวกเดียวกับดอกไม้ทะเล อาศัยและเจริญเติบโตในทะเลตื้นเขตร้อน ปะการังแต่ละตัวมีรูปรูปร่างทรงกระบอกส่วนใหญ่มีขนาดเล็ก อยู่ร่วมอยู่รวมกันเป็นกระจุก สร้างหินปูนออกมา พอกทับถมกันเป็นรูปร่างต่างๆ เช่น ปะการัง เขากวาง ปะการังสมอง ความคำว่าปะการัง เดิมเรียกว่า กะรัง นอกจากจะหมายถึงปะการัง และยังเป็นชื่อปลาทะเลชนิดหนึ่ง ที่มักอาศัยอยู่ตามหมู่ปะการังโขดหิน ใกล้ฝั่งหรือเกาะ เรียกว่าปลากะรัง ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลขหนึ่งร้อยสิบหกค่ะ